สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ Chantana chill out ก็จะมานำเสนอ ซองใส่แว่นตานะคะ หรือกระเป๋าใส่แว่นตานั่นเองค่ะ ก็เอาไว้สำหรับพกพานะคะ แบบนี้นะคะ ใบน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะคะ แล้วก็ การสร้างแพทเทิร์นกันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ แบบของซองใส่แว่นค่ะ ก็จะยาวลงมา สิบเก้า เซนนะคะ ยาวจากจุดกึ่งกลางมา สิบเก้า เซนนะคะ แล้วก็วัดเข้ามาอีก สิบจุดห้า เซนนะคะ ครึ่งหนึ่งของ สิบเก้า นะคะ สิบจุดห้า เซนนะคะ ให้ได้ครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการพับนะคะ พับแบบนี้นะคะ ให้ได้สี่ส่วนเลย แล้วก็ ตีเส้นจากมุมบนมาถึงมุมล่างนะคะ เป็นเส้นตรงลงมานะคะ แล้วก็วัดเข้ามาอีก สองเซนนะคะ วัดเข้ามาอีกสองเซนแบบนี้นะคะ เราก็ทำการโค้งแบบนี้นะคะ โค้งเสร็จแล้วเราก็ มาทำก้นกระเป๋านะคะ จากจุดเส้นจุดกึ่งกลางของ สิบเก้า เซนที่วัดลงมานะคะ ก็ให้วัด เส้นนี้ให้ได้ สามจุดห้า เซนนะคะ แล้วก็มาด้านนี้อีก สองจุดห้า เซนนะคะ แล้วก็ทำการตี อันนี้คือก้นกระเป๋านะคะ นี่ให้พับครึ่งแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ ทำการพับแบบนี้ แล้วก็ ใช้กรรไกรตัดตามโค้งนี่เลยค่ะ มันก็จะได้เท่ากันทั้งสี่มุมเลยค่ะ นี่คือแบบของซองใส่แว่นค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดให้ดูกันก่อนนะคะ นี่คือแบบที่เราตัดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราพับแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ตัดโค้ง แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดก้นกระเป๋าลงมาแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ค่ะ ทำการ หาผ้าที่สวยๆมาทำแบบของ ซองใส่แว่นกันดีกว่าค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำการเจาะผ้าให้ดูนะคะ เราจะตกแต่งผ้าลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านหลังของตัวซองใส่แว่นนะคะ เราก็ตัดผ้าเป็นวงกลมก่อนนะคะ มาวางดูก่อนนะคะว่าเราจะเอาอย่าให้เกินก้นพับของกระเป๋าแบบนี้นะคะ เราก็ได้รัศมีแบบนี้แล้วนะคะ ตัดวาดเป็นวงกลมออกมานะคะ แล้วเผื่อเย็บออกไปนะคะ ศูนย์จุดเจ็ด มิลนะคะ แบบนี้นะคะ ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เผื่อเย็บ ศูนย์จุดเจ็ด มิลนะคะ แบบนี้แล้วก็เราก็มาทำการเจาะผ้าหลักนะคะ ผ้าหลักก็คือเราก็วาดรัศมีที่อยู่ด้านในนะคะ รัศมีจริงนะคะ ไม่ใช่รัศมีที่เผื่อนะคะ รัศมีจริงอันนี้นะคะ เราก็วาดลงไปนะคะ แล้วก็ทำการนะคะ ทำการเผื่อเย็บนะคะ วาดลงไปก่อนแล้วก็ตัดเผื่อเย็บเข้ามาอีกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทากาวด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิปผ้าแบบนี้ด้วยนะคะ คลิปผ้านี้นะคะ อย่าให้ถึงเส้นสีแดงนะคะ เสร็จแล้ว ที่เราทากาวไว้เราก็ค่อยๆพับแบบนี้นะคะ ค่อยๆพับเข้าไปแบบนี้นะคะ ให้อยู่ เส้นสีแดงนะคะ วงกลมสีแดงที่เราขีดไว้นะคะ แบบนี้พับเข้าไปแบบนี้นะคะ พอพับเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราทากาวใหม่นิดนึง ก็ทำการพับนะคะ พับเข้าไปแบบนี้นะคะ พอเราได้พับเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ไปทำการรีดนะคะ พอเรารีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปทากาวก่อนเลยค่ะ เราก็ทากาวตัวนี้นะคะ รอบเส้นที่เราเผื่อเย็บไว้ ศูนย์จุดเจ็ด มิลนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้ดูเป็นงานฝีมือนะคะ แล้วก็มีลูกเล่นนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วนำผ้าวางนะคะ แล้วเราก็เอาตัวแบบนี้นะคะ เอา ที่เรามาร์กไว้จุดกึ่งกลางนะคะ ตรงนี้ วางตำแหน่งให้ตรงกันนะคะ นี่นะคะ วางให้พอดีกับ เส้นรัศมีที่เราวาดไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำการ สอย เหมือนกันแอปพลิเคนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำการสอยแอปพลิเคกันรอบชิ้นงานตรงนี้นะคะ นี่หรือบางคนเอาลูกไม้ มาตกแต่งรอบแบบนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปสอยกันก่อนนะคะ การแอปพลิเคนะคะ เราก็ ใช้ด้ายแอปพลิเคนะคะ เพราะว่าด้ายเขาเนี่ยจะเป็นด้ายเส้นเล็กนะคะ ใส่แอปพลิเคแบบนี้นะคะ ค่อยๆสอยนะคะ เข็มที่เราใช้แอปกันก็จะเป็นเข็มแอปโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่า เข็มของเขาเนี่ยจะเป็นเข็มที่บางนะคะ เพราะว่าการแอปพลิเคจะเป็นการแอปแบบ ซอกเล็กๆ ซอกเล็กซอกน้อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะต้องใช้เข็มที่ เป็นเข็มเฉพาะของเขานิดนึงนะคะ พอเรา เจาะผ้าแล้วก็สอยรอบกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำการต่อผ้านะคะ เราจะต่อผ้าตรง จุด ที่เป็นก้นกระเป๋ามุมนี้นะคะ มุมบนสุดนะคะ เพราะเดี๋ยวเวลาเราพับก้นกระเป๋านะคะ เดี๋ยวพอเวลาเราพับก้นกระเป๋านะคะ ก็จะลายก็จะอยู่ประมาณตรงก้นกระเป๋าตรงนี้พอดีนะคะ บางคนไปต่อจุดกลางตรงนี้นะคะ มันก็จะกินลายตรงนี้เข้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวเราไป อัด ผ้ากาวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปอัดผ้ากาวกันนะคะ ให้ผ้าอยู่ทรงกันค่ะ ผ้าซับในนะคะ แล้วก็ผ้าตัวท็อปนะคะ วันนี้เราใช้ ใยกาวที่เป็นกาวหน้าเดียวแบบนี้นะคะ เราจะไม่เนากันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะรีดนะคะ รีดติดกับผ้าตัวท็อปไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการพริ้วลายกันนะคะ เดี๋ยวเราไปรีดติดกันกันค่ะ ไม่ต้องเนากันแล้วค่ะ มันก็สะดวกกับคนมือใหม่นะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปตัดให้พอดีขอบนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปทำการควิ้วกันก่อนนะคะ เราก็มาติดผ้ากุ้นกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสอยด้านหลังกันนะคะ แบบนี้นะ ผ้าผ้าซับตัวนี้นะคะ เราจะใช้ ตัวใยกาวนะคะ รีดติดกับตัวใยสังเคราะห์ไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้ผ้าด้านในเนี่ยเรียบด้วยนะคะ เวลาประกอบกระเป๋าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำการสอย นะคะ ผ้ากุ้นด้านด้านในกันนะคะ ด้านนอกเราสอยเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาติดซิปกันนะคะ เราก็เนากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สอยทั้งหน้าทั้งหลังแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ก็จะมาติดซิปกันนะคะ เดี๋ยวเราไป ติดซิปกันก่อนค่ะ เราก็หาจุดกึ่งกลางของซิปเรียบร้อยนะคะ หาจุดกึ่งกลางของกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็มาทำการ ซิปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรากัดเข็มหมุดยึดไว้ก่อนนะคะ ซิปก็ จาก ขวามาซ้ายนะคะ แบบนี้นะคะ คว่ำซิปลงนะคะ แล้วก็ให้ฟันซิปโผล่มาหนึ่ง หนึ่งฟันซิปนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ทำการ กัดเข็มหมุดไว้ก่อนค่ะ โดยรอบเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ดึงซิปให้ตึงนะคะ ติดซิปต้องดึงซิปให้ตึงทุกครั้งนะคะ ติดซิปก็ค่อยๆทำค่ะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ รีบร้อนงานออกมาก็ไม่สวย ก็ต้องมานั่งแก้กันใหม่เสียเวลาค่ะ ทำทีเดียวให้จบไปเลยค่ะ ทำดีๆไปเลยค่ะ ค่อยๆทำ ปลายซิปเราก็เก็บเข้ามานิดนึงนะคะ ให้มาอยู่ก้นซิปนี่นะคะ ครึ่งหนึ่งของก้นซิปอันนี้นะคะ เมื่อเรากัดเข็มหมุดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเช็คดูอีกทีนึงนะคะว่า ซิปของเราติดเรียบร้อยดีไหมนะคะ ฟันซิปโผล่ขึ้นมาสม่ำเสมอเท่ากันไหม หรือว่าซิปหย่อนไหมนะคะ ไม่งั้นก็ทำการแก้ไขใหม่นะคะ ก่อนที่เราจะไปสอยจริงนะคะ สอยเสร็จข้างนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็ มากัดเข็มหมุดด้านนี้ต่อกันเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปสอยด้านนี้กันค่ะ เราก็สอยซิป เสร็จไปหนึ่งข้างแล้วนะคะ เราก็มาข้างนี้นะคะ หาจุดกึ่งกลางเช่นเคยนะคะ แล้วก็ ยื่นมาหนึ่งฟันซิปแบบนี้นะคะ ให้ตรงกันนะคะ เราทำการยึดไว้ก่อนค่ะ กัดด้วยเข็มหมุดยึดไว้ก่อน นะคะ แล้วดูซิปนะคะ ให้ตึงนะคะ ดูนะนะคะว่าปลายซิป ตรงนี้เสมอกันไหม ถ้าไม่เสมอกันแสดงว่าซิปของเราติด เอียงนะคะ เวลารูด กระเป๋ามาเนี่ยกระเป๋าจะเบี้ยวนะคะ ต้องให้ ปลายซิปกับหัวซิปเท่ากันนะคะ เราก็ดูตรงกลางนะคะ หรือเราเช็คแบบนี้ก็ได้ เช็คจุดตรงกลางนี่นะคะ แล้วก็ เช็คมาทีละจุดแบบนี้นะคะ นี่นะคะซิปซิปมันก็ เวลาติดซิปเนี่ยเราก็ดูเช็คดูว่าตำแหน่งที่เราเช็คเนี่ยมันตรงกันไหม ถ้าตรงกันก็แสดงว่าเราติดซิปไม่เบี้ยวค่ะ เดี๋ยวไปทำการสอยกันค่ะ เราก็สอยซิปเสร็จสองข้างแล้วนะคะ เรายังไม่ทำการสอยปลายนะคะ เพราะว่าเราต้องเช็คดูก่อนนะคะว่าซิปเรา เวลารูดแล้วเนี่ยเบี้ยวไหม กระเป๋าเบี้ยวไหมคะ นี่นะคะ โอเคค่ะ ตัดออกมาแล้ว ไม่เบี้ยวนะคะ เราต้องเช็คแบบนี้ก่อนนะคะ ถ้าเบี้ยวนะคะ ถ้าเราไปสอยก่อนเลยเนี่ย เสร็จทีละข้างนะคะ สอยล่างสอยบนเนี่ย มันก็ต้องมาเสียเวลาเลาะ สอยด้านล่างอีกนะคะ ทีนี้เราจะสอยด้านล่างทีเดียวเลยค่ะ เพราะเราเช็คแล้วว่ากระเป๋าเราโอเคอยู่ค่ะ แบบนี้นะคะ สอยเสร็จแล้วค่ะ สองข้างเลยนะคะ เช็คดูนิดนึงนะคะ ดูอีกรอบนึง โอเคค่ะ ก้นตรงกันนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา สอยข้างๆติดกันนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ ดูหัวซิปให้ตรงกันนะคะ แล้วก็ ใช้เข็มหมุดกัดไว้นิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอยข้างๆเลยค่ะ ติดได้นิดหน่อย เพราะเราชอบใส่ตรงค่ะ ไม่ชอบใส่ ขั้นบันได ย้ำสักสองสามทีนะคะ ล็อกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ใส่ตรงๆ ห่างกันหนึ่งมิลนะคะ ห่างกันหนึ่งเซนนะคะ เราก็ล็อกหนึ่งครั้งนะคะ ย้ำสักสองทีนะคะ ตรงปลาย แล้วก็ล็อกหนึ่งครั้ง แล้วก็ เราก็ ย้อนมาประมาณหนึ่งเซนนะคะ ใส่ย้อนกลับมานะคะ เพื่อเป็นการล็อกได้ในตัวค่ะ เก็บได้ในตัวด้วยค่ะ ค่ะ ล็อกอีกทีนึงค่ะ อย่างนี้ก็เรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็มาทำการ ใส่ด้านนี้นะคะ เราก็ ซิปกลับมา ลองเช็คดูนิดนึงนะคะนะคะ ตะเข็บเขาจะเนียนนะคะ ไม่เป็นช่องนะคะ ใส่ตรงจะดีแบบนี้นะคะ ทำให้กระเป๋าแข็งแรง ตะเข็บแข็งแรงด้วยค่ะ แล้วก็ตะเข็บไม่เป็นช่องนะคะ จะเนียนสวยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็มาทำการ สอยเก็บด้านนี้อีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็สอยเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะ ก็มาทำการ เย็บ ก้นกระเป๋ากันค่ะ เราก็แบะแบบนี้นะคะ แบะก้นกระเป๋าแบบนี้นะคะ ดูให้ อยู่ตรงกลางด้วยนะคะ ตรงนี้ การเย็บ ศูนย์จุดเจ็ด มิลนะคะ ตรงนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเย็บกันกันนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำการเย็บกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็พลิกกลับมาเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามากุ้นปิดรอยเย็บกันกันค่ะ สองข้างเลยนะคะ เราก็ นำไปกุ้นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะซองใส่แว่นของเรานะคะ หรือกระเป๋าใส่แว่นนั่นเองนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ เราก็จะทำให้ใหญ่กว่าแว่นตานิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการบีบแว่นจนเกินไปนะคะ แบบนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่าเป็นกระเป๋าผ้าเซตเดียวกันนะคะ กับกับกระเป๋าตังค์ใบยาวแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเซตเดียวกันแบบนี้นะคะ หรือเราอาจจะทำเป็นกระเป๋าใบใหญ่อีกสัก หนึ่งใบนะคะ เพื่อให้ดูเป็นเซตนะคะ เพื่อเป็นของขวัญให้กับคนที่เรารักนะคะ ก็มีคุณค่าแล้วก็ เป็นงานฝีมือที่เราตั้งใจทำให้เขา นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ผลงานที่น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ใครๆก็ทำได้นะคะ ไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมคะ แบบนี้ Chantana chill out ก็จะมานำเสนอผลงานน่ารักน่ารักแบบนี้อีก เรื่อยๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ